ตื่นเต้นมากครับแล้วก็ดีใจมากเช่นกันนะครับผมเพราะว่าเอาจริงๆก็อิสกินเป็นแบรนด์ที่เราร่วมงานกันมาบ่อยนะครับผมแล้วก็เห็นกันมานานยิ่งครบรอบ20ปีแล้วด้วยยิ่งมั่นใจได้เลยว่าอิสกินเขาดีจริงๆนะครับผมแล้วก็ดีใจมากครับที่เป็นส่วนหนึ่งของอิสกินครับผลิตภัณฑ์เราคืออะไรไงของเราเป็นเซรั่มครับผมดรเซเวอร์นะครับผมก็มีทั้งหมด5สูตรเลยนะครับผมก็สามารถหาดูกันได้ครับมีเรียกว่าจัดการปัญหาผิวได้ทุกปัญหาเลยครับอันเหมือนเหมือนไปแฟนมี ใช่ครับใช่แฟนไซด์ที่เชียงใหม่ครับผมก็สนุกดีครับผมม่วนจอยครับจอยกับอะไรคะจอยทุกอย่างเลยครับอาหารอร่อยมากคนที่ไปด้วยก็ครับก็สนุกสนุกครับผมสนุกแน่นอนครับแฟนต้อนรับดีขนาดคะครับผมแฟนต้อนรับโอ้โหดีมากเลยครับผมแล้วก็ด้วยความที่ใกล้ใกล้วันเกิดด้วยเขาก็เลยแบบว่า น่ารักมากๆมีของขวัญมาให้มีมาหามาให้เป <razor> <us> ็นวันเดย์กันแบบทุกคนเลยครับผมก็น่ารักอบอุ่นมากเลยฉลอะเข้าในวันเกิดครับใช่สามสิบเอ็ดแล้วครับสามสิบเอ็ดแล้วครับผมใช่ครับผมก็ฝากคุณลุงคนนี้ไปด้วยนะฮะเป็นไงคะช่วงชีวิตแบบ ดีดีดีมากเลยครับผมตั้งแต่30มาอบมดีเหลือเกินดีจริงไหมดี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 ครับดีมากเลยครับผมแฮปปี้มากครับเป็นปีที่ได้เจออะไรบ้างคะเจอทุกอย่างเลยครับอะไรที่ไม่เคยทําก็คือได้ทําในปีตั้งแต่30มสิบไปต้นมาร้องเล่นเต้นลันี่ไม่เคยทําเลยครับตอนนี้ได้ทําหมดแล้วครับเรียกว่าครอบแล้วตอนนี้ยังครับนี่วันนี้ขาสั่นอยู่เลยครับพอมางานใหญ่ๆแล้วเขินครับเพราะฉะนั้นต้องขึ้นดีบ่อยๆต้องไปงานใหญ่บ่อยๆครับ จะพยายามไปครับไปแน่ครับไม่จะแปลกเนาะแบบโอเคเราก้าวข้าสูตเลขสามแต่ทุกอย่างเรายังดูแบบเออยังไสดชื่นอยู่เลยอ่าแน่นอนครับผมนี่เลยครับนี่เป็นไงไปไหนออกไปไครับผมดูแลตัวเองมากจนแบบดูแลตัวเองยิ่งช่วงขึ้นเลขสามนี่ดูแลหนักกว่าเดิมครับผมเรื่องกินเรื่องน้ําเรื่องออกกําลังกายเรื่องผิวพรรณคือเราจัดเต็มครับ ไม,ไม่ค่อยไม่ค่อยครไม่ค่อยกังวลเลยฮะให้เรากังวลเรื่องอะไรเป็นพิเศษฮะ,ะจริงๆเรื่องหน้าเราเนี่ยนะครับพอพอสมมติว่าเราอยู่ในวงการหรืออะไรเงี้ยเ,เราต้องรักษาภายนอกและภายในให้ให้มันดีนะครับผมก็เลยก็เลยต้องเมนเทนกันหน่อยก็ลเลยต้องมีเด็กอยู่รอบข้างตลอดถูกต้องครับจะได้แบบสนุกสนาน <c oughs> อะไรนะครับเอาไม่ใช่ไงเขาบอกว่าแบบเอออยู่ใกล้เด็กมันจะยิ่ง อ๋อก็ก็ต้องรอดูครับผมว่าเป็นไงไม่แต่เขาบอกกันว่าผู้ชายวัยสามสิบคือเป็นอะไรที่แบบโซฮอตโซฮอตเป็นที่ใหม่ตอนก็นิดนึงครับปฏิเสธได้อ๋อใปฏิเสธเหรอนิดนึงครับนิดนึงครับลองดูไปครับหน้าอย่างงี้ครับสามสิบครับฮอตจริงไหมคะเนี่ยนะครับเปลี่ยนทั้งตัวแล้วครับตอนนี้จะรู้สึกไหมว่าพอขึ้นแบบว่าสามสิบสามสิบเอ็ดเราแบบเป็นช่วงเวลาที่ดีเอ่อจริง ก็จริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆครับในช่วงนี้นะครับผมแล้วก็เราก็เริ่มมาดูตัวเองมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้นหลายๆอย่างเราก็เริ่มนิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็นี่เห็นยืนกลุมมือนี่ก็แปลกใจนะแต่ก่อนอาจจะไม่เคยมีนะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มนะครับเริ่มนิ่งเลยครับ30ที่แม่เคยกินอะไสามสิบผมครับอ่าผมยังจำภาพตัวเองใน YouTube อยู่เลยฮะยังแบบบ้าๆบอๆอยู่เลยครับแต่ว่าพอ30แล้วอยู่ดีมันก็นิ่งของมันเองนะครับผมก็ฝาก ไม่รู้ครับคือมันมันมันนิ่งเพราะระยะที่แบบเอ้ยฉันสามสิบแล้วฉันจะนิ่งหรือว่ามันเป็นกระบวนการเหมือนหายใจก็เริ่มเหนื่อยแล้วครับช่วงนี้ก็เลยแบบว่านิ่งขึ้นครับผมใช่ดูท่าเริ่มเปลี่ยนละก็ชอบนะครับผมแต่ไม่รู้คนอื่นเอนจอยหรือเปล่าก็ฝากเวอร์ชันนี้ไปด้วยฮะแต่ก็พยายามจะมี energy อยู่ตลอดเวลานะครับ ให้ตัวเองนะครับผมผมว่าจริงๆของมันเกิดของปีที่30คือมันมันมีทุกคนอยู่ในนั้นครับผมมันมันดีมากๆเลยครับผมได้เจอแฟนๆที่น่ารักนะครับเจอเพื่อนใกล้ตัวเจอเพื่อนร่วมงานนะครับเจอทีมงานหลังบ้านล่ามานะครับเจอหลายๆผู้ใหญ่นะครับผมก็เป็นของขวัญตลอดทั้งปีอยู่แล้วครับผมขอบคุณทุกคนมากครับผมที่คอยซัพพอร์ตนะครับและให้กําลังใจมากกี้มาเสมออ่าล้วต้องให้ะไรครับนย่าเขาให้วัญแล้วเขาบอกว่าสบาย เซอร์ไพรส์แม่เลยเลยเซอร์ไพรส์แม่เลยเหรอไ้แล้วเขาเขาน่าจะเตรียมการครับพอดีมีติดภารกิจครับผมติดภารกิจเขาก็เลยต้องต้องไปเทคแคร์ตรงนั้นก่อนครับเราดูน้ำเรานจะอะไรนะอ๋อไม่ไ,ไม่ครับอะไรก็ได้ครับผมข้าวมื้อนึ่งก็ได้ข้าวกล่องหนึ่งก็ได้เลครับนอยแ่นี่น้องเลกล้วนร่อบข่าข้าวหนึ่งกล่องก็ได้ครับ เอาสื่อเอาสื่องานก็จะถึงไป6,000เลยนะซาทูแฮปปี้แล้วเนี่ยทำเป็นผลงานบ้างครับผมสิรออยีครับผมก็เห็นว่าเดือนนี้เดือนนี้น่าจะน่าจะตัวพาร์ทสองนะครับผมน่าจะเริ่มมีการถ่ายทำนะครับหวังว่านะครับผมน่าจะใกล้แล้วครับผมแล้วก็เอ่อสิรีเรื่องถัดไปก็รู้สึกว่าวัน อาทิตย์หน้าอะไรเงี้ยครับผมน่าจะเริ่มสรุปได้แล้วครับว่าอะไรยังไงบ้างใช่เพราะว่าผมก็ตามตลอดเวลา <ś les> <laughs> ไม่ใช่เหรอครับเพราะว่ามันเป็นโปรเซสของผู้ใหญ่ที่ต้องคุยกันต้องประชุมกันเรื่องสัญญาเรื่องอะไรต่างๆครับผมก็เลยต้องเป็นตามโปรเซสของเขาไปเราก็ยังไม่สามารถขยับอะไรตัวได้มากแ,าาแน่นอนครับผมผมเตรียมตัวไปสนุกแล้วในกองครับผมคือเมื่อวานแค่ทวิตไปทวิตเดียวว่าโอ้ยคิดถึงฟล์วิวจังเลยอะไรเงี้ยครับผมก็แตกตื่นกันทั้งนั่นเลยฮะ ใายวุ่นวายกับผมมากทั้ง8คนเนี่ยใช่ไม่ใช่แฟนๆวุ่นวายไอ้แปดคนนี้แหละวุ่นวายกับผมมากที่เขาต้องแบบว่าสงบขึ้นเลยอันนี้ผมสงบแล้วแต่เขายังไม่สงบกันนะแต่ก็แน่นอนว่ารอรุนน้องรอรุนครับเร็วๆนี้แน่นอนครับผมได้ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ